เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าโน้ตบุ๊กที่เอาไว้ทำงานกับเอาไว้เล่นเกมทำไมมันต้องแยกกันเนอะ ทำไมเราต้องเลือกโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะทำไมเราต้องเลือกโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานโดยเฉพาะ วันนี้ผมเลยมีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo กับเครื่องนี้ครับ Lenovo Legion Slim 5i นะครับที่มีคำว่า Slim เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้จะบางกว่าตัว Legion ปกติอยู่พอสมควรครับกับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ย2โลนิดๆนะครับหลายคนอาจจะทักว่ามันเป็น Slim แล้วยังหนักถึง2โลนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ให้มันสามารถใช้งานได้คีย์บอร์ดดีจอภาพดีการระบายความร้อนต่างๆเนี่ยเทียบชั้นได้กับตัว Legion เครื่องหนาปกติเลยแต่เขาบีบให้เครื่องเนี่ยมันบางลงและที่สำคัญโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะยังออกแบบมาเพื่อการใช้งานด้านการทำงานด้วยเพราะว่ามี SD card reader โอ้เป็นอะไรที่แบบ ชอบมากๆนะครับโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ชอบตัดจังเลย SD card reader เนี่ยไม่เข้าใจนะครับแต่ตัวนี้มี SD card reader นอกจากนั้นยังมาพร้อมพอร์ตการใช้งานที่ครบครันมากๆนะครับว่าแล้วไปชมกันแล้วกันนะครับเกริ่นก่อนว่าตัว Slim Series ของ Lenovo เนี่ยมันมีมาหลายเจเนอเรชันแล้วนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของน้ำหนักเรื่องของความบางและยังให้ประสิทธิภาพเทียบชั้นได้กับตัวโน้ตบุ๊กเกมมิ่งปกติตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่มาพร้อม CPU Core i Generation ที่ 13 นะครับกับการ์ดจอ RTX ที่เป็น 40 Series แล้วนะครับดีไซน์ภายนอกจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมผสมกับตัวของพลาสติกนะครับอย่างฝาหลังเนี่ยผิวสัมผัสจะรู้สึกได้แบบเป็นสไตล์อลูมิเนียมข้อดีของมันก็คือเรื่องของความหรูหราสวยงามและยังได้เรื่องของความทนทานด้วยนะครับแต่อาจจะมีรอยนิ้วมือติดบ้างอยู่พอสมควรนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายกว่าตัววัสดุที่เป็นรูปแบบอื่นนะครับโลโก้ Legion ตรงนี้ชัดเจนมากๆนะครับจะไม่มีไฟต่างๆนะครับจะเป็นโลโก้ Legion สะท้อนแสงปกติด้านหลังนะครับจะเป็นบานพับแบบแกนเดียวยาวนะครับซ้ายจดขวานะครับก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นที่อาจจะเป็นบานพับคู่นะครับตัวนี้เป็นบานพับเดี่ยวยาวเลยนะครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆจะอยู่ทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวพอร์ต USB Type A ตรงนี้นะครับ2พอร์ต Type A เนี่ยจะอยู่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับจะไม่มีด้านข้างแล้วนี่ถือว่าเป็นข้อสังเกตเล็กน้อยนะเผื่อบางทีเพื่อนๆอาจจะอยากใช้ USB Type A ด้านข้างอันนี้ก็มีแค่ตรงด้านหลังนะครับ พอร์ต LAN HDMI แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้รองรับตัว Rapid Charge นะครับแล้วก็ตัวด้านข้างนะครับจะมีพอร์ต USB Type C ที่เป็น Thunderbolt ด้วยนะครับ2พอร์ตตัวนี้ก็จะรองรับ PD Charge 140 วัตต์นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Legion Series ใหม่ๆนะครับแล้วก็มี Headphone Audio Jack แบบ Combo 3.5 มิลตรงนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีพอร์ตที่ผมชื่นชมมากๆก็คือ SD card reader ตัวเต็มนะครับ เป็นแบบ 4 in 1 นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดชัตเตอร์กล้องตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของช่องระบายความร้อนนะครับ ก็จะมีด้านข้างนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ใต้ตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ทีตอนเปิดคีย์บอร์ดดูนะครับ ก็จะมีช่องให้อากาศเข้า แล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีช่องให้อากาศเข้าที่เรียกได้ว่าช่องระบายอากาศมีขนาดใหญ่มากๆ ดูดอากาศเย็นเข้าไปด้านนี้นะครับ ระบายออกทางด้านข้าง เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันนะครับ ว่าชุดระบายความร้อนภายในจะเป็นอย่างไร บางๆเบาๆแบบนี้ และยังรองรับการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรได้อีกบ้างครับ แกะเครื่องส่องภายใน Legion Slim 5i รุ่นปี 2023 นะครับ ผมว่า layout ของตัวเครื่องนี้จัดทุกอย่างได้แบบใช้ทุกเม็ดอย่างคุ้มค่าจริงๆนะครับ เริ่มที่ชุดระบายความร้อนนะครับ เป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ จะไม่ได้เป็น Vapor Chamber นะครับ แต่ถึงแม้จะไม่เป็น Vapor Chamber แต่ผมว่ามันเขาก็ออกแบบให้ระบายความร้อนตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ CPU อยู่ตรงนี้ การ์ดจอตรงนี้นะครับ พัดลม 2 ตัว ช่องอากาศเข้าหลักๆจะอยู่ใต้ท้องเครื่องนะครับ ก็คือเข้าตรงนี้และระบายออกทางด้านข้างนะครับ heat pipe เนี่ยสำหรับผมถือว่าขนาดใหญ่กว่าปกติอยู่พอสมควรจะเห็นว่าเนี่ยชุด heat pipe เขาหนามากกว่าปกตินะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวพอร์ตต่างๆ ที่เขาจัด layout มาเป็นอย่างดีนะครับ ใช้ประโยชน์ทุกพื้นที่ได้อย่างลงตัวนะครับ อันนี้เห็นเขียน Intel ด้วยนะครับ CPU แล้วก็การ์ดจออยู่ตรงนี้ SSD นะครับจะมีมาให้แล้ว 1 ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก 1 ตัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่นะครับ มีน็อตให้มาพร้อมสับแล้วนะครับ สามารถใส่ติดตั้งได้เลย แรม 2 แถวเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูสเปคแรมนิดนึงแรมเป็น8 กิกคูณ2นะครับ แต่ข้อดีของ Lenovo คือให้แรม bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์ผม test มาหลายเครื่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Legion ตัวที่เป็น IOQ ตัวล็อกนะครับเขาก็ให้แรมระดับ bus 5,600 หรือ bus 5,200 มาเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่ส่วนใหญ่จะใส่แค่แรม bus 4800 นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวซิลิโคนปิดไว้ให้นะครับ ช่วยในการระบายความร้อนและยังมีฝาปิด ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวโลหะ ข้อดีของมันก็คือช่วยเรื่องของการไฟฟ้าสถิต และก็ยังช่วยในการระบายความร้อนด้วยเพราะเขามีแผ่นซิลิโคนแปะมาให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่นะครับถัดลงมาด้านล่างแบตเตอรี่ใช้พื้นที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ตามสเปคเป็น 80 วัตต์ hour นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นลำโพง 2 ตัวนะครับ เห็นลำโพงเล็กๆนี้ผมบอกเลยว่าเสียงแม่งโคตรดังนะครับ เดี๋ยวไป test ให้ชมกันอีกทีนึงว่าเสียงจะเป็นอย่างไร และภายในภาพรวมของตัว Slim 5i RAM สามารถถอดได้ 2 แถว SSD สามารถเพิ่มได้อีก 1 ลูกนะครับ
Prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own.
มาดูด้านในของตัว Slim 5i นะครับ เปิดด้วย มือเดียวได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ มีเดือยอยู่ด้านบน ด้านบนนะครับจะมีกล้องเว็บแคมอยู่ แล้วก็ไมค์ด้านข้าง 2 ตัวตรงจุดนี้นะครับ จอภาพจะเป็นจอสเกล 16 นิ้วแบบ 16:10 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2560 คูณ 1600 เป็น 100% sRGB ตามสเปคนะครับ เครื่องขายจริงเนี่ยจะเป็น 240 เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าเครื่องที่ผมได้มาทดสอบเนี่ยจะเป็นจอสเปคเบื้องต้นนะครับ จะเป็น 165 เฮิร์ตซ์อันนี้ก็จะเป็นจุดแตกต่างระหว่างเครื่องรีวิวกับเครื่องขายจริงนะครับสำหรับผมเนี่ยหน้าจอจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ มีสเกลที่ เหมาะสมนะครับ ตัวขอบจอภาพก็ไม่ได้หนาจนเกินไป สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ผมว่าดีกว่า 15.6 นิ้วเนอะมันมีพื้นที่การใช้งานที่มากกว่าถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นช่องตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ลำโพงนะครับ จะเป็นช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับ จะให้อากาศเย็นเนี่ยสามารถถ่ายเทเข้าไปภายในตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคหนึ่งในการออกแบบที่ใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆในการช่วยระบายอากาศได้ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จะมาพร้อมไฟแสดงสถานะ พร้อมโหมดการใช้พลังงาน เวลาเรากดฟังก์ชัน Q นะครับ ตัวเครื่องสามารถปรับโหมดการใช้พลังงานได้ ถ้าโหมด performance จะเป็นสีส้มนะครับ สามารถใช้งานได้เมื่อต่ออะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ ดูเผินๆมันจะเหมือน Legion 5 เลยนะครับ ใช่ครับ มันคือคีย์บอร์ดตัวเดียวกับ Legion 5 แม้ตัวเครื่องจะบางเบา แต่ตัวคีย์บอร์ดยังให้ ตัวปุ่มเต็มนะครับ ขนาดไซส์ใหญ่และปุ่มจะหนากว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่เป็นแบบ slim นะครับทำให้เวลาเราใช้งานต่างๆ สามารถใช้งานได้เหมือนโน้ตบุ๊กเกมมิ่งปกติทั่วๆไป แน่นอนครับ feeling การกดการใช้งานเนี่ยมันดีมากๆนะครับไม่ว่าจะพิมพ์สัมผัสการใช้งานเล่นเกมต่างๆนะครับผมว่ามันตอบสนองได้เป็นอย่างดี Anti Ghost 100%และนอกนั้นยังมาพร้อมไฟ RGB 4 โซนให้เราสามารถปรับแต่งได้ ด้านขวาก็จะมีตัวปุ่ม numpad ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรต่างๆ ส่วนตัวผมชอบตัวปุ่มคีย์บอร์ดของตัว Legion เป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่าปุ่มใหญ่พิมพ์สนุกนะครับ แล้วก็ปุ่มใช้งานประจำเนี่ยขนาดมาตรฐานสามารถใช้งานได้สะดวกเป็นอย่างดีครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็น touchpad ขนาดใหญ่ นอกจากนั้นด้านข้างก็จะไม่มีตัวสติกเกอร์ใดๆนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ต่างๆจะถูกย้ายทางด้านขวาสุดนะครับ มันจะเป็นตัวการ์ดจอที่เป็น RTX 40 Series CPU ตัวนี้จะมาพร้อม CPU Core i7 13700H นะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ตัว e-support ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมการรับประกัน 4 ปี Legion Ultimate Support และ 2 ปี ADP นะครับ ก็คือประกัน 4 ปี On Site และประกันอุบัติเหตุนะครับ เครื่องตกบิ่นต่างๆเนี่ยสามารถเคลมได้ 100% 2 ปีเรียกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยราคาสูง แต่ก็ให้การรับประกันที่ยาวนานมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นภาพรวมภายนอกและภายในของตัวเครื่อง Legion Slim 5i รุ่นปี 2023 ประสิทธิภาพสเปคภายในจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ Legion Slim 5i รุ่นปี 2023 นะครับ มาพร้อม CPU Intel Core i7 13700H นะครับที่มีจำนวน core ถึง 14 core 20 thread นะครับ มี 6 core P และ 8 core E นะครับ สามารถตอบสนองการทำงานหนักๆได้ และตัว CPU เองก็ยังมีตัว Core E ที่ช่วยในการใช้งานทั่วๆไปทำให้ตัวเครื่องเนี่ยประหยัดพลังงานมากกว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ CPU Core i Generation ที่ 3 ที่เป็นรหัส H นะครับ แรงขึ้นแต่ก็ยังประหยัดพลังงานด้วยครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมแรม 16 GB DDR5 นะครับ ระดับบัส 5,000 ทำให้สามารถทำงานหนักๆได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ให้บัสสูงกว่าคู่แข่งด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าบางๆเบาๆขนาดนี้จะแรงขนาดไหนไปชมครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของ SSD นะครับ เครื่องนี้เป็น 512 PCI Express Gen 4 นะครับ ผมบอกเลยว่าสเปคมันสุดจริงๆนะครับ กับความเร็วการอ่านสูงถึง 7,087 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 5,043 เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับ Lenovo Legion Series เนี่ยเขาให้ SSD สุดจริงๆครับ ถัดมาเป็นขอบเขตสีหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น 16 นิ้วตามสเปคเคลมไว้ 100% sRGB นะครับ ผลทดสอบจริงจะอยู่ที่ 99.2% sRGB 70.1% Adobe RGB และ 73.3% DCI-P3 เรียกได้ว่าตามสเปคเนี่ยใกล้เคียงกับผลทดสอบจริงเลยทีเดียวครับ ถัดมาเป็นส่วนของคะแนน PC Mark นะครับอยู่ที่ 7,833 คะแนนนะครับ ถ้าเทียบ range คะแนนนะครับ เครื่องนี้เนี่ยก็เทียบได้กับตัว Legion Pro 5i หรือตัว ROG ที่เป็น i7 ได้อย่างสบายๆนะครับ คะแนนเนี่ยสามารถใช้งานหนักๆได้ เล่นเกมได้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อีกส่วนหนึ่งที่หลายๆ คนน่าจะสงสัยกันว่าเครื่องนี้เนี่ยมันบางมันเบาแล้วจะระบายความร้อนดีไหมนะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัว CPU อยู่ที่ 98 องศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยการใช้งานจริงๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 83 องศาเซลเซียสเท่านั้น ถ้าพูดถึงในส่วนของ GPU นะครับ ร้อนสุดจะเป็นตัว Memory อยู่ที่ 108 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเอาแค่ตัวการ์ดจอหรือตัว GPU เป็นหลักเนี่ยจะอยู่แค่ 84 องศาเซลเซียสนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งข้อดีเนี่ยมันมาจากการที่เขาออกแบบระบบระบายความร้อนนะครับ ให้มีอากาศเข้าไปทางด้านนี้ ทางด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ และระบายออกทางด้านข้าง แม้ตัวเครื่องจะบางเป็นพิเศษ ก็ยังสามารถระบายความร้อนเครื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ก่อนจะไปพูดถึงคะแนนของ 3D Mark ผมบอกก่อนนะครับว่าเครื่องนี้เป็นการ์ดจอ RTX 4050 ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเครื่องขายจริงที่เป็น RTX 4060 นะครับ โดยเครื่องนี้นะครับเดิมๆผลทดสอบนะครับของคะแนน 3D Mark นะครับจะอยู่ที่ 8,668 คะแนนนะครับ ในส่วนของ Graphic Score อยู่ที่ 8,589 คะแนนนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่ได้มีแค่ฟังก์ชัน Mux Switch นะครับ ยังรองรับฟังก์ชันการ overclock การ์ดจอด้วย และเมื่อเราเปิดฟังก์ชัน overclock การ์ดจอนะครับ คะแนนจะเพิ่มมาเป็น 9,107 คะแนนนะครับ ถ้าวัดในส่วนของ graphic score pure ๆนะครับจะอยู่ที่ 9,058 คะแนนนะครับเรียกได้ว่าถ้าใช้ฟังก์ชันนี้ผมแนะนำว่าใช้งานแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็เพียงพอแล้วหรือบางทีเราเพิ่มในส่วนของช่วยระบายความร้อนให้มีพัดลมอยู่ใต้ท้องเครื่องก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง overclock ก็ได้ครับแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 80 วัตต์ hour นะครับรองรับฟังก์ชัน Rapid Charge USB Type C รองรับการชาร์จได้ถึง 140 วัตต์ แบตเตอรี่กับเครื่องนี้เพื่อนๆคิดว่าใช้งานได้ขนาดไหนครับ ผมบอกเลยว่า i7 บวกกับ 4050 สามารถใช้งานได้ถึงระดับ 4 ชั่วโมงอย่างสบายๆ นี่ผมเปิดทิ้งแบบยาวๆเลยนะครับทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องนี้สเปคแรงแล้วแบตเตอรี่ใช้งานไม่นานนะครับ 4 ชั่วโมง เพื่อนๆเอาไปใช้งานร้านกาแฟไปทำงานข้างนอกได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของการชาร์จเครื่องครับ พูดถึงในส่วนของ feeling การเล่นเกมและการระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่องระบายความร้อนหลักๆเนี่ยจะอยู่ด้านข้างด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เสียงพัดลมดังอยู่พอสมควรนะครับ เวลาเราเล่นใช้งานต่างๆ แต่ว่าในส่วนของความร้อนของผู้ใช้เนี่ยที่พักมือต่างๆ ปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยมันเพียงแค่อุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนจนเกินไป แต่ว่าบริเวณด้านตรงนี้นะครับ มันจะมีอุณหภูมิค่อนข้างร้อนเพราะว่ามันมีช่องระบายความร้อนตรงนี้แล้วก็ด้านหลังด้านข้างตรงนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าเอาอุปกรณ์อะไรไปบังช่องระบายความร้อนครับ มันก็จะช่วยในการระบายความร้อนได้ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมผู้ใช้เนี่ยผมว่าเฉยๆนะไม่ได้ร้อนรู้สึกอุ่นๆเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นตัวเครื่องสามารถปรับโหมดการใช้พลังงานได้เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชัน Q นะครับเนี่ยจะขึ้นมาแล้วอันนี้โหมดเงียบ โหมด auto นะครับ แล้วก็ถ้าเราต่อเตอร์ไว้ก็มีโหมด Performance ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคีย์ลัดที่สะดวกมากๆใน Legion Series และตัว Gaming 3 ตัว LOQ ด้วยนะครับ ในส่วนของการปรับ Setting นะครับ จอภาพตัวนี้เป็น 2K นะครับ แล้วก็ Unlock Frame ต่างๆ ผมปรับไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ Preset ผมขอปรับเป็น Extreme แล้วกันเอ้ยก็ลื่นนี่ขนาด 4050 นะครับ จอภาพเป็น 2K นะครับ ก็ เล่นได้สบายๆครับ ลื่นๆเลย เอาจริงผมว่า 4050 กับหน้าจอ ของโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Full HD หรือ 2K เนี่ย ผมว่ามันก็ยังสามารถปรับได้ และยิ่งสเปคเครื่องขายจริงนะครับ เป็น 4060 เนี่ย สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ เล่นได้อย่างสบายๆกว่านี้แน่นอน แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนต่างๆสำหรับผมเนี่ย มีเสียงพัดลมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยลำโพงมันเสียงมันดังมาก แล้วก็ช่องระบายความร้อนต่างๆเนี่ยปกติเราก็ไม่ได้เอามือไปวางเนอะอ้าวตายห่าแล้ว จับลองดูนะครับอุณหภูมิไม่ได้ร้อนจนรู้สึกได้นะครับ แล้วก็ปุ่มส่วนตัวผมชอบปุ่มคีย์บอร์ดมากๆเลยของ Legion เนี่ยมันพิมพ์แล้วมันพิมพ์สนุกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับ ในส่วนของที่พักมือจะอยู่ที่อันนี้อยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็บริเวณปุ่ม AWSD 35 องศาเซลเซียสครับ อันนี้คือที่พักแล้วก็ที่พักมือนะครับ ด้านนี้แล้วกัน ก็อยู่ที่ประมาณ 33 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเราเจาะที่ด้านข้างนะครับ อยู่ประมาณ 35 องศาเซลเซียสนะครับ ร้อนสุดน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ 51 องศาเซลเซียสนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นช่องระบายอากาศอยู่แล้วนะครับทำให้มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงแต่จริงๆมือเราก็ไม่ได้ไปโดนถึงตรงนู้นเนอะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเรื่องของการระบายความร้อนและอุณหภูมิบริเวณต่างๆ ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาครับ และถ้าพูดถึงเกมอื่นๆนะครับ ประสิทธิภาพเครื่องนี้จะเล่นเกมได้เป็นอย่างไรไปชมกันครับ
Switching mags! They tagged me! Yeah, keep doing that.
ทดสอบ render ไฟล์วิดีโอ 18 นาทีที่ความละเอียด Full HD นะครับ ใช้เวลา render ไปประมาณ 8 นาทีเท่านั้นถือว่า render ได้เร็วทีเดียวสำหรับเครื่องนี้ครับ ประสบการณ์ใช้งานอื่นๆนะครับ นอกจากการเล่นเกมส่วนตัวผมค่อนข้างชื่นชอบเครื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าด้วยขนาดที่มันบางเบาแม้ ต่อให้บอกว่าเบาก็ยัง2โลกว่าๆเนอะ มันก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถพกพาได้นะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยสำหรับผมมันตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนที่ไม่ได้ต้องการโน้ตบุ๊กที่ดูเป็น gaming จ๋าจนเกินไป ข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กปัจจุบันที่เป็น gaming ก็คือดีไซน์มันดูเป็น gaming มีลวดลายนู่นนี่นั่นนะบางทีเราอยากแค่เอาโน้ตบุ๊กไปใช้งานในร้านกาแฟที่ไม่ต้องการไฟ RGB อะไรเยอะสำหรับผมเนี่ย Legion Series สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าดีไซน์เขา clean มากๆ วัสดุเองก็มีความแน่นหนาจับแล้วรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงทนทาน การรับประกันถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะว่าเครื่องนี้มาพร้อมการรับประกัน 4 ปีเต็ม On Site Service และยังมาพร้อมการรับประกัน 2 ปีอุบัติเหตุด้วย feeling การใช้งานอื่นๆสำหรับผมคีย์บอร์ดดี จอดี มี SD card reader นะครับ แม้อาจจะขัดใจเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพอร์ต USB Type A ที่มีอยู่แค่ด้านหลังเท่านั้น บางทีจะใช้งานก็ต้องเอื้อมไปเสียบด้านหลังนะครับ บางคนอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักที่แม้จะบอกว่าเป็น Slim Series แต่น้ำหนักมันก็อยู่ถึง 2.3 กิโลกรัมนะครับ ยิ่งถ้าเราบวกอะแดปเตอร์เข้าไปด้วย มันอาจจะไปถึง 2.5 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเทียบกับราคา 55,990 บาทแล้วนะครับ ได้ CPU Intel Core i7 RTX 3060 นะครับ สเปคต่างๆ ครบครันมากๆสำหรับผมถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับเจเนอเรชันก่อนนะครับ และนอกจากนั้นเรายังได้โน้ตบุ๊กที่ดู clean ประกันยาวๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการโน้ตบุ๊คเกมมิ่งแต่ไม่ได้ใช้งานเกมมิ่งเป็นหลักต้องการใช้งานอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อแต่งภาพต่างๆนะครับ รวมไปถึงถ้าเราเบื่อๆเราก็สามารถเล่นเกมกับเครื่องนี้ได้ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานระบายความร้อนดี ประกันยาว โอ้ยเรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียวนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Lenovo Legion Slim 5i เครื่องนี้ คอมเมนต์ไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ